ข้อสังเกตความแตกต่างระหว่างไข้หวัดธรรมดากับไวรัส RSV อาการไม่แตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาในผู้ใหญ่หรือเด็กโต แต่ในเด็กเล็กเมื่อเริ่มต้นเป็นไข้หวัดแล้ว อาจมีเชื้อลุกลามไปทางเดินหายใจส่วนล่าง ทำให้เป็นปอดอักเสบได้ครับ ไวรัสต้นเหตุของไวรัส RSV คือ Respiratory Syncytial Virus ส่วนไข้หวัดธรรมดา คือไรโนไวรัส หรือโคโรนาไวรัส อายุเฉลี่ยของผู้ป่วย ไวรัส RSV พบมากในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ส่วนไข้หวัดธรรมดาสามารถพบได้ทุกวัย อาการของไวรัส RSV ก็คือไอ จาม มีเสมหะมาก มีน้ำมูก ไข้สูงมากกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส หายใจมีเสียงหวีด ส่วนไข้หวัดธรรมดาจะมีอาการปวดศีรษะ ไข้สูง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ไอ จาม มีน้ำมูก เมื่อมีอาการตัวร้อนให้เช็ดตัวลดไข้ด้วยน้ำอุณหภูมิปกติ ใช้ผ้าอย่างน้อยสองผืน เช็ดย้อนขึ้นเข้าหาหัวใจ และไม่เปิดพัดลมหรือแอร์ครับ การดูแลเมื่อป่วย ไวรัส RSV ไม่มียารักษาโดยตรง ให้ยาตามอาการ ส่วนไข้หวัดธรรมดาให้ดื่มน้ำ กินยาพาราเซตามอล และพักผ่อนมากๆ ห้ามกินยาทันใจ ไอบรูโพรเฟน และไดโคลฟีแนค ระยะเวลาในการป่วย ไวรัส RSV มักเป็นยาวนาน ห้าถึงสิบ วัน เมื่อวันผ่านไปอาการมักจะแย่ลงเรื่อยๆ แต่ไข้หวัดธรรมดา เมื่อผ่านไป สองถึงสาม วัน อาการจะดีขึ้น ความรุนแรงของไวรัส RSV คือปอดบวม ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ส่วนไข้หวัดธรรมดา คือไซนัสอักเสบ คออักเสบ ติดเชื้อที่หูชั้นกลาง และปอดบวมครับ คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังให้ดี และหมั่นสังเกตอาการเจ็บป่วยของลูกอยู่เสมออย่างใกล้ชิดนะครับ หมายเหตุ ควรไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอย่างถูกวิธี